เดี๋ยวล้นผึ่งจากน้อยก่อนพี่น้อง ย่านมันให้เนาะครับ ต่อตูดกันอยู่เลย
อย่าพี่หนุ่มอย่า
อย่าเอออย่าบอกครับของว่าเขาเปลี่ยนอยู่
เห็นเอ้ยเอ้ยตอนนี้ผมอ่ะ
เอ๊ะไม่หยัง อื้อ
เอ้ยตอนนู้นผมอ่ะ
ถอดถอดมือเลยจิ
อ้าย
ว้าย
โอ้ล้มแล้วมัน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เมื่อนี้มาเอาผึ้งครับ มากับพันต้นคือเก่า พันต้นบอกว่าโอ้ค่อยๆสั่นว่า มีอยู่นี่เนาะครับ อันบ่ได้มาเห็นเองหรอกครับ อยู่อยู่ตรงนั้นเลยครับจะเห็นบ่ น้อง เอฟ ซี น้อยทั้งนี้นะครับเราไม่เห็นหรอกครับเราว่าเอาบ่ได้ซั่นว่า จักมันเป็นน้ำหรือมันตอดเนาะครับ ผมก็ว่าสิขึ้นบ่ได้หรอกแต่พานต้นบอกว่ามาลองเบิ่งซั่นว่า ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกัน ใกล้บ้านคนอยู่เนาะครับอยู่ทั้งนั้นทั้งนี้เนาะครับ โอ้ยจักเอาได้บ่แม่นบ่เนาะพานต้น แม่นแท้ติ แม่นก็แม่น <laughs> เดี๋ยวลองขึ้นไปเบิ่งนะครับ โอ้ บ่หายซะติล่ะ เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง เอ้า อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกฝากไว้ด้วยนะครับ ซับสไครบ์ไปเลยพี่น้องกดกระดิ่งไว้นะครับคลิปก็ลงสี่หามือเที่ยนึงเนาะครับ <laughs> อย่าว่ากัน หายากบ่ค่อยมีผึ้งนะครับก็หาอย่างอื่นไปมั่วพร้อม อย่าไปรุ่นผึ้งกันครับที่เอาได้บ่ไปครับ ขึ้นมาแล้วพี่น้องมีแต่น้ำเบิ่งอะน้ำเบิดเนี่ยน่ะ โอ้กินฮอดพันโทนเลยครับผึ้งอยู่นั่นเด้อครับน่ะดำๆน่ะ หังบ่ใหญ่ดอกครับ โอ้เอาได้บ่เนาะ โอ้ เมื่อยหิวข้าวแม่เดี๋ยวรุ่นกันพี่น้องสิทางขึ้นไปได้บ่เนาะครับ โอ้ขาวลากได้แม่ จัดไป ปานมือไปเอามิมเว้ย เดี๋ยวล้นผึ่งจากน้อยก่อนพี่น้อง ย่านมันให้เนาะครับ ถือกแล้ว ล้มเลยเว้ยล่ะ ขาวแล้วครับอันต้น ขาว ท้องฟ้า ควันโมหอดผึ่งพี่น้องลมพัด โอ้ เห็นซ้ายลางอยู่ขาวอยู่ พอได้แล้ววะ เดี๋ยวผมสิตอกท้อยให้ตรงนี้ ต่อไปให้พานต้นน้ำเนาะครับพี่น้อง
โอเคเลย
<laughs> บอกผมดิบอกค่อยๆสั่นว่า บอกค่อยๆเดี๋ยวถอกท้อยขึ้นไปนี้ก่อนพี่น้อง ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนมือนะครับ ให้มือหนึ่ง ขึ้นไปถาง <laughs> โอ้ผมหิวเข่าวแต่ละพันต้นเขาสิเอาได้บ่เนี่ย
อืม
เอ้าตกใส่หัวไหม เออเออเออพี่น้อง น้ำเกาะหัว แบบใดวะ เออเออเออ เออเบิ่งไหมครับปุ่นน่ะ น้ำมันนี่ไหม
อย่าโชว์ผมเด้อผมไม่ขายอ่ะ
ผึ่งครั้งนี้ราคาขึ้นแล้วเด้อครับ เป็นยังล่ะ
น้ำอยู่ละ
โอ้บาบ่ให้นี่นำผมเลยเด้อเนี่ยพันต้น แท้ เป็นยังครับ
น้ำ
ตอนนี้ผึ้งกำลังต่อยผมพี่น้องครับ แต่โชคดีมันต่อยหมวกนะครับ นี่แหละครับผึ้งนะครับถ้าเกิดเราให้พานต้นนำขึ้นไปผึ้งมันจะดุทันทีพี่น้องครับผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ ตอนผมขึ้นมามันก็ไม่ดุนะครับ เอาเอาคบเพิงคบเพิง ตายตายตาย คือลุก อย่าลุกแม่
หยุดไม่เป็นเลย
มีดดิครับได้ครับผมเป็นลูกน้องครับเอาไป มีดเราก็บ่เอามานะครับ
อืม
มีดเขา
โอเคเอาไอ้ครบตัวนี้เด้อ
เป็นยังครับ
ราคาตัวนี้ดีเด้อ นำพวกตัวนี้
เมียนติ
ผมปุ๊บเบ้อ
เอาเจ้าก็เอาไปหอยทั้งเทิงเมีย เนี่ย เนี่ยเอา นำกกหูหอมกรุบสันว่า เอาถอยอีกบ่
เดี๋ยว ไปร่ม
ก็เอายากนะครับนี่ครับเป็นน้ำนะครับ เห็นแต่พ่อใหญ่พันท้นหรอกเพื่อนเอาเป็นน้ำอ่ะ โอ้ เอาเรื่อยเลยพี่น้อง พูดนะ หวังว่าสิได้ยินเสียงนะครับ สวัสดีอีกรอบพี่น้อง เบิ่งเอาโลดเนาะครับ
ด้วยความลำบาก
โอ้น้ำก็ได้เกาะผม
ใส่ถุงมือก่อนครับ
นี่เลยครับเผิงนะครับ
ความสะอาด
โอ้งามอยู่ครับ แต่เอายากหลายครับเอายากสุดๆนี่ครับทางน้ำขึ้นมาเนาะครับ ปัดเตอร์ใส่ถุงพร้อมนะครับ
ใส่ถุงครับสะอาดครับ
สะอาด แท้ดิ
ใช่ครับ
เตรียมถุงดีๆจับใส่เองเบิดเด้อ เอาเตรียมถุงใส่ก่อนแม่ เอ่อ ผึ้งนี่ตอดผมตลอดเวลาพี่น้องครับ ตอดเอาตอดเอาเลยครับผมจะคิดว่าจังได โอ้มีควันมาพันต้นเอาออกไปด้วยนะควันน่ะ โอ้ นี่ดูครับหังเนาะครับ กำลังเต็มครับแต่น้ำบ่รู้มีบ่ อันเอาเอาไว้ทั้งเทิงก็ได้วะเหียนไว้ทั้งเทิงนี่ครับ โอ้ นี่ครับสภาพกันอยู่ ทันฮอดแท้ติ ฮอดแท้ติ ฮอดแท้ติ แท้ติ แม่นบ่ล่ะ โอ้ งาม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 
โอ้
เอามือมาแทงให้ผมเลย
หนาม
นี่เลยครับพี่น้องโอ้งามอยู่ครับกำลังเต็มเลยครับขอตัวอ่อนไปขายครับอย่าว่ากัน หัวน้ำมีบ่ หัวน้ำทรงคือสิบ่มีดอกเนาะครับ
นี่ครับนี่ปิดตา
ปิดตาโอ้แต่ทั้งล่างบ่มีน้ำเนี่ยบ่ใส่น้ำเนี่ย น้อยเดียวครับน้ำครับ
โลหนึ่ง
นั่นนะครับหัวน้ำนะครับ ยื้อได้ซ้ำนี่พี่น้อง โอ้ยจับดีๆเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ
เนียนครับ
แน่นเลยครับ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ขี้ผึ้งเนาะครับ ขี้ผึ้งก็ขายเด้อพี่น้องเด้อมีอยู่ อยากซื้อก็ทักมาเนาะครับ พันต้นหรือหนุ่มบ้านโคกก็ได้ครับ ขายแพงเนาะครับ อู้
ไปกินไอ้สอง
เอาเอาเอาสองเอาสามก็ได้ครับ
คุณนะคุณนะเข้ามาหาผมหน่อย
กะกะก็ว่าพอดี สามก็ได้พันต้น แมน เขาบังหูผมแล้ว โอ้ อย่าให้หลุดเด้อ จับดีๆเด้อ ยังงามเลยพี่น้อง
อ่อนครับสุดๆเลย
อ่อน เอาใส่ถุงใส่ถุง เอิดขวัญไหม เอิดไม่ถุง เออเออจะเป็นแนวนั้นเนาะ เอาใส่ถุงเร็วๆจัดการจัดการครบก่อน ไฟใหม่พี่น้อง
ไฟใหม่ครบแล้ว
ใส่ถุงไว้ครับ หางงามขนาดครับ
โอ้ยดูยากจัง
เอาใส่ใส่ใส่ โอ้เหยียบหำผม
ใช่ผมเจ
ใส่ได้บ่ โอ้ เอาละ เอาละเอาละนี่เละเด้อ จัดการอันนู้นก่อนบุเด้อ
ครบไอดิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องครับจัดการครบก่อน มาต่อพี่น้องจับดีๆเด้อ ชิ้นที่สองแล้วครับเอาผมจะจับตัวไว้ให้ เอายื้อไปเอา แท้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  ได้บ่ เออ คักบ่
คักเลยวะ
บ่คักดิ
แม่น อายุงานล่างคนบ่ได้ที่
อยู่บ่ได้ครับบ่ซั่นผมบ่เห็น อ๋อผมสิจับไว้ให้เนี่ยขึ้นไปอีกไหม เหยียบขาผมเนี่ย เอาแม่น นั่นละ เออ เออเอาโอเค ยากเด้อพี่น้องมึงโลดครับเปียต่อตูดกันเอาไหม
โอ้ถูกกัน
ตัดหัวน้ำได้บ่เนาะโอ้งามครับงามงามงาม งามเลย ไม่ว่ากันนะครับ เอายากสุดๆครับ เลียดสะ โอ้หัวน้ำน้อยนึง อยู่ยากแท้ๆเด้อครับเบิ่งไหมครับนี่ ต่อตูดกันอยู่เลย
โอ้ อย่าพี่หนุ่มอย่า
เอออย่าบอกครับของยังว่าเขาเปลี่ยนอยู่
นั่นวะ เห็นเอ้ยเอ้ยตอนมือผมวะ
เอ๊ะไม่หยัง ไม่หยัง
เอ้ยตอนมือผมวะ
ถอดถอดมือเลยดิ
ตาย
ว้าย
โอ้ล้มแล้วมัน
ได้บ่ใส่ได้บ่
ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้แบบไหน
ไอ้ที่เราอยู่
ไอ้แบบไหนนั่งดีๆเจ้าของอ่ะนั่งดีเลยดิ เดี๋ยวเฝ้าเด้อพี่น้องเอาเอาเอาผึ้งใส่ถุงก่อนครับตัดช็อตก่อน เอามาต่อกันครับพี่น้องครับโอ้ยจับดีๆเอออย่าโยกไร งาหักได้เนี่ยพันต้น เห็นบ่ มุมกล้องบ่ดีอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
เอายากหลายครับพี่น้อง
เอายากเนาะครับ
โอ้ งามครับ
วางวาง
วางไว้ครับ อ๋อ เดี๋ยวเขาเนาะเนี่ย กันบบบบบบเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังครับ
เอาเอาผึ้งใส่ถุงแป๊บนึงพี่น้อง
ครับกล้อง สูงไหมครับ แต่ย่าน น้ำกันไร
เกสรมีบ่
โอ้
บ่มี
จังน้อยอยู่วะเออเออเออเอาจากถุงเนาะ
อ๋ออ๋อโอ้ตอนเรื่อยเลยป่ะ
ควันอ้ายคือบ่ติด
เป่าเอาเป่าเอา จุดเอา โอ้ย เป็นคบเพลิงแล้วครับ อย่าไปใกล้ผึ้งเด้อครับ ได้บ่วางเทิงบุญ แมน จับดีๆ
ตรงนี้นี่น้อยนึง
เกสรนะ เกสรน้อยหนึ่งด้วยครับ
นี่ละ
มุมกล้องบดีอยาบาพี่น้องเสียว
ใช่
อย่างครับ เอาถุงถุงขาดจิ
ตายใส่ของใจกันนะ
ตาย
ปกติ
คือเป็นสั้นวะ
ตัดเลย
ไม่บอกเดี๋ยวขาดทุกอันนะ
อย่าล้มเลยอย่าล้ม เสียว
อืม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  ตอดผมแล้วพันต้น
เออเออเออขอขาผมได้
มึงเลย ตอนนี้ผึ้งตอดพี่น้องครับ มุมกล้องบ่ดีอย่าว่ากันเด้อ โอ้น้ำสิเกาะถุงขาดเด้อ นั่นเกาะผมว่าแล้ว
นี่ครับพี่น้องน้ำ
นี่นะครับผึ้งตอดครับ น้ำผึ้งเด้อครับ ห้าเดือนครับ โอ้ปกปักปกปักเลยพันต้น พูดน่ะ เอาเอากล้องใส่ควันก่อนพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับน้ำของเรา
น้ำของเรา งามอยู่มัดดีๆมัดดีๆ เอาซ่อนซ่อน ซ่อนครับซ่อน
รสชาติผมชอบเลย
ฮะ
รสชาติผมชอบเลย
นิ้วไอ้กับปวด เต็มนิ้วเลยป่ะใส่ปลายนิ้วนี่ไหมครับเนี่ย เอามัดดีๆใส่ถุงใดได้ ใส่ถุงนี้ได้บ่
เอ๊ะดีนะ
อ่ะ พอกันทั้งล่างเนาะพี่น้องอะ ผึ้งตอดครับพูดนะปาดเอากระเบิดหัวหน้าไหมอย่าว่ากันมันตายย่านอะไรเป็นน้ำพร้อมครับ ฮะ พอกันทั้งล่าง โอเค กะ <coughs> ลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาน้ำได้น้อยนึงครับแต่ผึ้งนี่ตอด <laughs> เราถอดหมวกน้ำตาไปแล้วครับดีพวกเขา <laughs> ก็ได้น้ำได้ตัวอ่อน จากน้อยนี่เลยครับหังบ่ใหญ่เนาะครับโอ้งอเบิดไหม
วันไหลครับ
โอ้ หลายหลายออนไลน์ออนไลน์ เดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แก้วแก้ว
รักทุกคน <laughs>